โพดโพอลังการงานสร้างเนาะจ้ะเนาะสวยอวบ เขียวงามขนาดเลย ว้ายอ่อนมากค่ะพี่น้องค่ะ อ่อนๆเลยจ้ะ อุ้ย อ่อนๆเลยค่ะนี่ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า อยู่เบิดมือเบิดเว้นเฮ็ดความสะอาดบ้านเสร็จแล้วได้เลิกได้งามออก ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือฝนสิตกพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้พามาหากินข้างทางเด้อจ้ะเด้อหนวกหูเสียงรถนิดนึงนะคะ ดอกไม้ก็งามงามพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะคุณน่ะคุณน่ะเบิ้ง อุ้ย MADAM HED ขับรถผ่าน มันจอดว่าท่านมื้อวานมื้อนี้ต้องมาเอาพี่น้องเอ้ยแพทเฮ็ดหยังหูบ่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง หมูเจ้าเห็นแล้วหมูเจ้าสิตกตะลึงน้ำข่อย คุณน่ะงามบ่จ้ะ งามเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้พามาหากินแบบนี่มันก็บ่ข้างถนนมันอยู่ทั้งโพนทั้งภูทั้งเขาพี่น้องเอ้ยหญ้าตั๊กแตน ฉันมาคืออวบคักอวบแน่แท้ฮะแต่ว่ามันคนละโต คนละโตกันกับที่แพทไปเก็บกับพี่จอยเด้อจ้ะเด้อมันมีหลากหลายสีมีหลากหลายชนิดแต่ว่า ขอบอกว่า ก็อวบก็งามไม่แพ้กันละจ้ะเจ้าเบิ้ง นี่ดูสิอะไรเนี่ย ปาดพี่น้องหญ้าตั๊กแตนนะคะ คือว่ารัศมีแนมเห็นมาแต่ไกลพี่น้องจ๋าเนี่ย ปาดดิโทบักโม่บักแตงแพทว่า ก็บักใหญ่หนึ่ง บอกแฟนว่าที่รักจอดเดี๋ยวนี้แล้วว่าจอดบ่ทันแล้วที่รักว่ามันอยู่อีกถนนฝั่งหนึ่งพี่น้องจ๋าก็เลยว่าเดี๋ยวมื้ออื่นจะสิขับรถมาเก็บก็เลยต้องมาจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าบ่ได้ต้องมาเก็บจ้ะงามขนาดนี้ไม่เก็บไม่ได้ค่ะ นี่จ้าให้ชมดอกไม้งามๆก่อนเนาะนี่ มันสิเป็นทั้งคู่จังสี่เด้อพี่น้องนี่ ดูด้วยกันนะคะนี่ ทางใต้พุ่นเป็นเป็นถนนหมองรถแล่นหมองคนเขาแล่นออกไปอีกฝั่งหนึ่งหมองห่างกับเป็นถนนเด้อจ้ะเด้อนี่ เป็นถนนจ้ะก็อยู่ไกลถนนเติบอยู่แล้วก็มองนี้ก็เป็นหมองที่มาดามสิมาเก็บผัก ไปอย่าเบามากมาดามเฝ้าเก็บเพราะว่าหยัง เทิงๆน่ะเดี๋ยวสิให้เบิ่งก่อน เพราะพี่น้องสิว่าแพทย์ลีลานี่ก็แม่นเด้อจ้ะเด้อ ตอนนี้มันว่าแม่นตะกะแตนไงมันเป็นตะกะแตนหน่อยแต่ก็โอเคอยู่จ้ะแซ่บคือกันเนาะ มันกำลังอ่อนๆแซ่บคือกันทางใต้ สิทายให้เบิ่งซะก่อนสิหูว่ามาดามพามาเก็บจังใด ทางใต้น่ะเป็นเฮือนคนเด้อเขาเฮ็ดกันโพ่นหม่องนี้ไว้เพราะว่าหยัง นะเป็นเป็นหมู่บ้านเป็นเฮือนคน โอ้ยเมื่อย เขาเฮ็ดกันไว้เพราะว่าหยังหัวพี่น้องกันเสียงรถจ้ะนี่เขากันหม่องนี้ไว้สูงๆเป็นภูจังซี่เลยกันไม่ให้เสียงรถเข้าไปในจุดที่คนอยู่นะจ๊ะเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเราเก็บได้ เราจะเก็บกันเลยดอกไม้ก็สวยงามนี่ไหม วิดอกไม้งามค่ะ ดอกต้นนี้นี่แพทเคยพาเก็บเลยนี่สวยมากนี่ งามมาจ้ะเนาะ ใส่ถุงมือก่อน เก็บกันเลยค่ะ เก็บกันเลยจ้ะ ใส่ถุงมือก็ได้จะข้าว ข่อยเห็นแต่หมู่บ้านข่อยว่าตาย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  ข่อยต้องมาเก็บให้ได้ ข่อยก็มาอีหลีพี่น้องจ๋าพุ่นนะเจ้าเบิ้ง เจ้าเบิ้งความงามของเพิ่นน่ะนะ งามขนาดใดกอบักใหญ่หนึ่ง โพดโพอลังการงานสร้างเนาะจ้ะเนาะสวยอวบ เขียวงามขนาดเลย ถุงมือเป็นหยังคือเบี้ยว ว้ายถุงมือขาดซ้ำ ว้ายอ่อนมากค่ะพี่น้องขา อ่อนๆเลยจ้ะ อุ้ย อ่อนๆเลยค่ะนี่ นี่ ว้าว อ่อน อ่อนๆเลยจ้า อ่อนๆเลยค่ะ นี่ ต้นนี้สิเป็นดอกสีเหลืองถ้าจำแพทย์จำบ่ผิด เป็นดอกสีเหลืองหรือเปล่าไม่รู้ถ้าจำไม่ผิด อ่อนงามค่ะพี่น้องค่ะ คุณน่ะ พอดีเลยของแพทย์เบิดกินแล้ว หญ้าตั๊กแตนก็ขายดีไปตานาย บ่พอกินพี่น้อง นี่หุ้ยอ่อนๆงามๆเลย <laughs> กำลังอ่อนๆงามๆจ้า กอเดียว กอเดียวก็พอจ้ะ กอเดียวรู้เรื่องแล้วจ้ะเนาะ <laughs> มีอีกหมองหนึงเด้อจ้ะเด้ออัน ตัวนั้นเป็นเป็นสีเขียวเข้มเลย อันนั่นก็อยู่ติดถนนค่ะคือกัน แต่ว่าหมองที่แพ้ไปเก็บกับพี่จอยน่ะมันบ่อยู่ติดถนนมันไข่อยู่ แล้วก็กินแสบพร้อมค่ะโอ้ยอุ้ยมาดามตกใจพี่น้องนึกว่านอนขอโทษขออภัยมันบ่แม่น <laughs> อุ้ย มาเด้อขวัญเด้อมาดามเอ้ย ตกใจนี่เพิ่งยอดเพิ่นแพร่กิ่งก้านสาขา กอหนึ่งกอหนึ่งเนี่ยบ่แม่นหน่อยๆเด้อจ้ะมันหลาย อืม นี่ กอหนึ่งกอหนึ่งน่ะสุดยอดความหลายจ้ะ อืม ค่อยๆเก็บเอา เราก็สิได้แนมเบิ่งดีๆเนาะว่า หม่องใดแน่ๆ เนี่ยเห็นบ่ขนาดเก็บไปแล้วแพทย์แนมบ่เห็นเลย เนี่ย กอหนึ่งกอหนึ่งแล้วแตกออก เนี่ยเฮาสิเด็ดนี่เห็นบ่เฮาเด็ดออกไปแล้วเฮาก็เพิ่นก็ยังออกมาอีก เด็ดให้เพิ่นแตกใหม่นำอย่าไปเด็ดคอที่เพิ่นสิปงขึ้นมาอีก นั่นจ้ะเนาะ จ้ะเฮาสิได้มาเก็บกินอีก โอ้ยอ่อนงามคักพี่น้องจ๋าเบิ่งติล่ะ เขียวอ้วรั่วอยู่เนาะเฮ้ยโผดโพบักโม่บักแตง พี่น้องจ๋า ปาดติโท แนมมานี่ว่ามันสะดุดตาข่อยเลยแหละ ลมได้นะจ๊ะฝนน่ะอย่าห้ามตก อย่าเพิ่งตกลงมา ให้มาดามเก็บไอ้หญ้าตั๊กแตนก่อนจ้ะ นะคะ คุยกันดีๆเคลียร์กันดีๆ ตกลงกัน เพราะว่า มื้อนี้อยู่เบิดมื้อเบิดเว็นอยู่บ้านเลยจ้ะเพราะว่าอันเฮ็ดความสะอาดโดนๆเฮ็ดเทื่อนึง รอจังหวะให้ลูกลูกแฟนแพทบ่อยู่เฮาค่อยเฮ็ดทีเดียว เพราะว่าเดี๋ยวก็ครบรอบเพิ่นมาอีกแล้วจ้ะ ฝ่าวเฮ็ดความสะอาดไว้ เพราะว่าถ้าลูกมากก็เฮ็ดบ่ค่อยสะดวกปานใดลางเทื่อเพิ่นนั่งอยู่โซฟอกโซฟาเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดแบบ ดูดเฟืองดูดฝุ่นน่ะมันดูดอยู่แล้วจ้ะคัดห้องนึงห้องน้ำมันเฮ็ดประจำแต่ว่าคันเฮ็ดแบบเขาเอิ้นเฮ็ดความสะอาดใหญ่เนาะจ้ะเนาะเฮ็ดความสะอาดใหญ่มันใช้เวลาโดน ทั้งบ้านนะจ้ะพี่น้องจ้ะมันต้อง บ่แม่นว่าบ่บ่เฮ็ดจักเทื่อ <laughs> แม่นเด้อเฮ็ดประจำแต่เฮือนแพทย์สิรกแน่หน่อยนึงเพราะว่าเฮือนแพทย์ของหลาย บ่บ่แฟนแพทย์บ่ได้มีหม้องเก็บของเฮ็ด หม้องเก็บของมีแต่ว่าเพิ่นเอาไว้รถ เก็บรถอย่างเดียว และกลายเป็นเฮือนรกจ้ะ เก็บปานใดก็รกจังซี่แหมพี่น้องจ๋า เพราะว่าเฮาบ่มีเกะมีหยังเก็บของเขาให้มันเรียบร้อยจังซั่นนะมันก็เลยกลายเป็นรกเนาะจ้ะเนาะ อ่อนคักพี่น้องเอ้ย เอ้าอย่ามากัดข่อยเด้อแม่งหยังก็ได้ข่อยแพ้ ข่อยบ่ชนะจักเทื่อ อื้อรถบ่มาจะแม่นข่อยมีแห้งหูคัก เฮาเด็ดเอาแค่นี้พี่น้องเพราะว่าหยังนี่ให้เพิ่นได้แตกอีกอย่างหนึ่งเนี่ยรุ่นนี้อันเนี้ยมันกินอร่อยสุด <laughs> เพิ่นแนมแพทย์เพิ่นก็สิว่าแพทย์เว้า <laughs> แล้วย่างพาแล้วย่างกำลังกายแล้วก็ยิ้ม พุ่นน่ะ <laughs> หันไปเห็นเพิ่นยิ้มพอดี ผู้ลางคนเขาก็บ่ได้แอนตี้นำหมู่เฮาดอกพี่น้องเขามักซะอีกการใช้ชีวิตของเฮามันก็มีต่างคนต่างความคิดเนาะจ้ะเนาะ แต่เฮาก็ไปว่าหยังเพิ่นบ่ได้ดอกแล้วแต่เพิ่นสิว่าจั่งใด เฮาก็อยู่ซื่อๆไป แต่ลางคนเพิ่นก็เห็นเฮาเฮ็ดจั่งซี้เพิ่นก็ยิ้ม คือกันกับแพทย์ไปนั่งเก็บผักจมมุ่นอยู่ผู้เดียวอยู่ในทะเล ผู้ลางคนเพิ่นก็ย่างมาถามเธอเฮ็ดหยังมันผักหยัง มื้อนั้นเก็บบักหอยผู้สาวหนึ่งแล้วก็ นั่งเล่นโยคะแล้วก็มาถามเห็นเธอลงไปในน้ำเดินๆเธอมาเก็บตัวนี้ติเพิ่นว่า ลงไปบักอย่างดนนึงแล้วว่าแล้วนั่ง แล้วเห็นแพทย์แพทย์ก็เลยบอกเก็บหอยนี่หอยนี่มันกินจั่งซั้นจั่งซี้เฮาก็บอกเพิ่น ถุงมือตัวนี้บ่ค่อยดีปานใด มันแต่อ่อนๆเลยเนาะ รุ่นนี้ก็มันเด้อจ้ะเด้อต้นเนี่ย สีสีออกเหลืองๆเนี่ยบ่บ่บ่ค่อยบ่ค่อยเหม็นขิวถ้าสีเขียวเข้มน่ะเหม็นขิว สีนี่แพทก็เคยเก็บกินแล้ว เนี่ย เอาแบบนี้อ่อนๆ เพราะว่า มันอ่อนสุดเหรอ มันไปปลายมันน่ะ อ่อนสุดแซ่บสุดแล้ว เกิดมาอีกเด้อปีหน้าเพิ่งเห็นปีนี้ได้อพี่น้อง สงสัยเพิ่นเพิ่นพันธุ์ใหญ่ แพทขับรถผ่านประจำเส้นถนนสายนี่ บ่เห็นจักเทื่อบ่บ่แนมได้แนม แนมประจำแนมจนตาเอกพุ่นละ แต่ว่าบ่เห็น เพราะแพทคิดว่ามันเป็นพื้นที่ที่มันน่าจะมีนะแหมแพทก็เลยแนมคักแนมแหน่แต่ก็บ่เห็นเพิ่งปีนี้แหละที่แพทเห็น มันก็ใหญ่เพิ่นใช้เวลากว่าสิใหญ่มาเป็นผุ่มเสียงเฮาเก็บพี่น้องเอ้ย โดนเติบอยู่เด้อค่ะเด้อ บ่แม่นเปิดปลูกปุ๊บสิได้กินปั๊บเด้อจ้ะเด้อบ่แม่น รสชาติก็คล้ายถั่วลันเตาล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ มีพ่อแม่พี่น้องหลายๆคนว่าบ่เคยกินจั่งซั้นจั่งซี้แพทคิดว่าเมืองไทยเฮาน่าจะบ่มีเนาะ มันอาจจะมีมันเป็นดอกไม้ปลูก ดอกไม้กินได้เขาเอิ้น ดอกไม้เขาปลูกประดับ ในหนังสือเขาก็ไม่ได้บอกว่ากินได้ไม่ได้บอกว่ามีพิษ เขาไม่ได้บอกว่ามีพิษซะทีเดียวหรอกอะมันคล้ายๆว่า มันสิมีหลายแบบด้วยจะได้ให้พ่อพี่น้องสันนิษฐานแล้วก็อ่านศึกษาให้เข้าใจ เขาก็บ่ได้ว่ามันเป็นพิษแล้วก็เขาบ่ได้เขียนว่ากินได้ แต่ว่าที่จริงแล้วมันก็สามารถกินได้เพราะมันไม่มีพิษนะนะ แล้วก็บ่มีสารสะสมอีหยังทั้งสิ้นเด้อพี่น้องเด้อเขาไม่ได้เขียนบอกไว้เลย กินได้จ้ะ มันอยู่ในตระกูลถั่ว ดอกไม้ดอกเพิ่นงามงามเด้อดอกมันหลายสี บางชนิดมีสีอยู่อยู่นี่อยู่อยู่ในห้างมีขาย เคยซื้อมาปลูกละสองถุง บ่ขึ้นขึ้นอยู่แต่บ่ยอมใหญ่ ปีนี้บ่เห็นโผล่ขึ้นมาเลยพี่น้องแพทเคยแล้ว เดี๋ยวถ้าเบิ่งน้ำเอ๋ยสวยเอ๋ยสวยเราขุดมาปลูกมันสิใหญ่บ่เนาะ เพราะเอ๋ยเอ๋ยสวยเราเอาแบบใหญ่ๆมาแล้วมาปลูกอะนะ ถ้ามันให้ขึ้นนะแม่แพทสิไปเก็บกับน้องเอมมา ปีนี้เอ๋ยสวยลงแปลงผักแบบสุดยอดเลย เดี๋ยวเฮ้อะเดี๋ยวน้องสวยไปจัดการให้ ให้เอ๋ยปลูกไว้หลายๆโลด <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวน้องสวยกับน้องเอ็มมาสิไปจัดการให้เอ๋ยสวยเอง เพิ่นว่าปลูกไว้ให้หลานสาวเพิ่นกับน้องเพิ่นไปเก็บเพิ่นว่า หลานสาวเอ็มมากับน้องสวยเพิ่นนี่ล่ะพี่น้องน้อง น้อง สวยพี่จอยกับแพทนี่ล่ะ ว้าวสุดยอดจริงๆค่ะพี่น้องค่ะ อืมใครอยู่ฝนเป็นใจ น่ารักมากจ้ะ ฝนฟ้าอากาศ อืม อืม เหลืออีกเสี้ยวหนึ่งเด้อพี่น้องฮะก็เก็บได้เสี้ยวเดียวเบิ่งนี่ เพิ่งเก็บได้เสี้ยวเดียวนะจ๊ะนี่ได้เกือบเต็มกระตาแล้ว สุดยอดบ่ล่ะคะ สุดยอดบ่คะพี่น้องยอดอวบอ่อนงามขนาดเลยพะนะวิ ยอดอ่อนๆอวบเลยจ้า ยอดหญ้าตั๊กแตนของเราจ้า สุดยอดดี เดี๋ยวสิพาย่างเลยไปขุนเบิ่งเพื่อมี อีก ปีหน้าเฮาสิได้หูหมองเฮาเก็บแล้ว เบิ่งยอดเราซาบลาบอยู่พี่น้อง <laughs> งามสุดยอดเลยเนาะ เอ้ยงามคักงามแหน่ กอเดียวเต็มเต็มกระตาเลยจ้ะ กอเดียวรู้เรื่องค่ะวะ <laughs> มันได้ฝนเสร็จแล้วแตกบักงามหนึ่งพุ่นนะ งามคักพี่น้อง ต้องเร่งต้องแนมดีๆเลยเด้อพี่น้อง ยอดมันซ้อนกัน นี่ ยอดซ้อนกันจ้ะพี่น้องจ๋า งามขนาดเลยจ้าพี่น้อง ดกมากพี่น้อง โอ้ อ้าย คือใส่ท่อเสียงดังแท้ ดังกว่าใครเพื่อนเลยนะ อืม <laughs> พี่น้องเอ้ยแพทมีความสุข ได้เก็บยอดหญ้าตั๊กแตน แบบซาบลาบอยู่นะแหม ยอดซาบลาบอยู่ยอดกำลังอ่อนกำลังอวบ กำลังสวย กำลังน่าเก็บเนาะ สุดยอดอีหลีจ้ะ ตะกร้ามาทางนี้จ้ะ เก็บมวนเก็บมั่นขนาดเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ มีแฟนคลับเพิ่นเขียนมาถามแม่นบ่นี่มาดามแม่นจ้าแพทย์เลยว่าทำอะไรกินได้มั่งเพิ่นว่า <laughs> แพทย์ก็เลยว่าอันกินสดนะแซ่บสุดกินกับป่นกับแจ่วกับส้มตำแต่ว่าก็สามารถก็แล้วแต่คนมักเนาะแต่ว่าแต่ว่าสำหรับแพทย์แพทย์ว่าหญ้าตั๊กแตนเนี่ยยอดหญ้าตั๊กแตนกินสดอร่อยมากมันจะมันเหมือนถั่ว มันสิคล้ายๆถั่วฝักนาวถั่วลันเตาเนาะจ้ะเนาะ มัน คันเอาไปต้มไป ไปแกงไปผัดแพทย์ว่ามันมันบ่มันบ่คักปานใดมันจะหยาบเด้พี่น้องมันบ่กรอบเด้ถ้าเอาไปปรุง สุกแล้วอ่ะ มันจะหยาบจ้ะมันมันมันสิบ่กรอบแต่ว่าเฮากินสดแล้วมันผันกรอบ เนาะเห็นบ่ที่แพทย์กินให้เบิ่งนะกรอบคักพี่น้องจ๋า แต่แต่ก็แล้วแต่ความมักของพ่อแม่พี่น้องสามารถดัดแปลงได้ทุกอย่าง ตามใจชอบจ้ะพี่น้องจ๋าเพียงแต่ว่าแพทย์ขอแนะนำให้ให้ว่ากินกินสดเขาอร่อยมากเขาจะมันเหมือนถั่วเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องเพราะว่าคล้ายๆว่ามันเป็นผัก ผักคือผักทั่วไปของเฮาล่ะเฮาสิไปเฮ็ดจังไดกินก็ได้นะดัดแปลงได้เลยพ่อแม่พี่น้อง แต่ถ้าจะให้อร่อยสุดก็คือกินกินสดกับส้มตำกับป่นกับแจ่วเนาะจ้ะเนาะ แซ่บสุดเลยจ้ะ จากที่แพทย์เคยอันลองเฮ็ดกินเนาะ แล้วแต่ความชอบอีกล่ะเนาะแล้วแต่พ่อแม่พี่น้องมัก บางเทื่อมันมักบ่คือกันนะ ก็ลองเบิ่งเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะสำหรับอันนี้ซะเว้าสำหรับแฟนคลับที่อยู่ต่างประเทศเนาะ สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งมาอยู่ต่างประเทศ เพิ่นก็เข้ามาติดตามแล้วเพิ่นก็ถามเนาะจ้ะเนาะ ติดตามในแฟนเพจ เพิ่นก็เขียนมาถามในแฟนเพจ มาดามก็ให้คำแนะนำเพิ่นไปเนาะจ้ะเนาะแต่ก็ศึกษาเพิ่มเติมดูอีกทีหนึ่งเด้อจ้ะเด้อก่อนกินทุกอย่าง บ่ว่าผักบ่ว่าเห็ดของทุกอย่างจ้ะพ่อพี่น้องจ้ะ เพื่อความแน่ใจเพื่อความชัวร์ เพื่อความปลอดภัยของเราเนาะจ้ะเนาะ มาดามก็แนะนำได้ซ้ำนี่แหละจ้ะ ข้อมูลเล็กๆน้อยๆแบ่งปันกันเนาะพี่น้องจ้ะ ศึกษา ดูให้ดีก่อน โอ้โห สุดยอดจริงๆค่ะพี่น้องค่ะ เก็บมัน มันสุดยอดเลย มันสิเด็ดพวดพวดไปบ่ได้เลยพี่น้องมันต้องค่อยๆเด็ดไปได้เพราะว่ามันสิไปถือยอดอื่นเพิ่นน่ะแหมเนี่ยที่เฮาแนมบ่เห็นก็มีเห็นบ่ หักไว้แท้เด้กรอบแท้เด้ แล้วกรอบกรอบ นี่ ยอดอ่อนๆเพิ่นน่ะหลายหลาย ดกแห้งพี่น้องยอมรับว่าดกคักดกอีหลี ดกสุดยอดเลย เก็บไปจำจำจำยัง หลงตาอยู่เห็นบ่ ข้างเทิงเนี่ย งามหลายนี่ มันรถบ่มาแล้วมีแห้งหูคักยังวะ เฉพาะล่ะเขาหาแนวมากันเพราะว่ารถมันหนวกหูคนอยู่เนาะจ้ะเนาะเงินอยู่ติด ติดถนน เขาก็เอามากันไว้ เต็มกระตาปอล่อพี่น้อง ยังพันได้เบิดนะคะ ยังเก็บไม่หมดนะจ๊ะ เอาให้หมดเลย กอเดียวรู้เรื่อง แต่ฝนเขาบอกว่ามันสิตกแค่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นึงดอก มันก็อาจจะบ่ตกเพราะว่าแพทเช็คเบิ่งแล้ว เขาเขียนไว้สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะสัน โอ้ยสุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย ม่วนนำมาดามบ่จ้า พี่น้องจ้าวันนี้พามาสนุกนะจ๊ะ มื้อใดก็พามาม่วนคือกันล่ะ แต่มื้อนี้สิม่วนเป็นพิเศษมีเสียงดนตรีให้พร้อม <laughs> ดนตรีนี่ก็คือถนนนะจ๊ะ รถที่วิ่งอยู่บนถนน สุดยอด เด็ดเด็ดอยู่แล้วเหี่ยวจากมือไหม <laughs> ดอกดกมากขอบอก ดอกดกจริงๆค่ะพี่น้องค่ะ นี่เอ้ย โหดโพ อ่อนอ้วหลัวงามขนาดเลยจ้ะ เต็มกระตาข่อยอีหลีเลย ก็เดียวรู้เรื่องเพิ่นวะ เดี๋ยวสิงามคักแล้วล่ะเนาะ โอ้เฮียเฮีย เฮียมือเฮียมือ ใช่ล่ะ นอน เก็บเลยเหมือนมือไหม้มาแถวนามือนามามาเบิ่งกันเก็บให้มันเกี่ยงไปเลยสิได้หูว่า ขึ้นมาหลายปันไดหยอดเพิ่นเนาะ เก็บเกี้ยงไปเลย นี่ นี่ เอาจนเกี่ยงพุ่นละพี่น้องเอ้ย อืม เห็นบ่ หล่นกระตาหน่อยร้อยล้าน ร้อยแปดสิบล้านของมาดามเลย พี่น้อง เอาซ้ำนี่ล่ะ เหลือหลายอยู่ได้นั่น สุดยอดไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ สุดยอดจริงๆค่ะเนี่ย พี่น้อง กอหนึ่งมันกอใหญ่เนาะ มันก็เลยหล่นกระตาจ้ะพี่น้องจ้าเบิ่งเบิ่งกอเพิ่นพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ กอใหญ่เติบกอใหญ่แห้ง นี่เบิ่งผลงานของกอนี่พี่น้อง นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ล้นล้นตะกร้าพอดีเลย เต็มพอดีบ่แม่นหล่นหรอกเต็มพอดี เกือบแม่นหล่นคือกัน นี่จ้ะ เบิ่งพ่อแม่พี่น้องงามบ่ งามสุดยอดเลยเนาะ งามแห้งงามแห้ง โอ้โหสุดยอดความสวย คุณนะ วิวทิวทัศน์ธรรมชาติสวยงามที่สุด ป๊าดฟินน้ำมาดามบ่คะ ฟินบ่ไปเดี๋ยวสิพายางขึ้นไปเบิ่งข้างเทิงจักหน่อย เบิ่งข้างนั้น หญ้าตั๊กแตน กระเทาทิมเบิดละล่ะเอ้ยหญ้า หญ้าหวานเอ้ยผักกระถิน กระถินฝรั่ง เฒ่าเราไปเฒ่าแล้วนะ กระถินฝรั่งก็เยอะเหมือนกัน จ้ะ งามหลายจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ นี่เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งทางนั้นหน่อยนึงว่ามีหยังค่อยเฮาได้เก็บอีกบ่เนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้ะคลิปนี้ MADAM HED กสิฝากไว้ซ้ำนี้เด้อจ้ะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์นะคะที่มีให้ MADAM HED MUSHROOM แล้วก็ Enjoy Lifestyle in Denmark จ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้ะนั่นดงของเฮา <laughs> อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อจ้ะรักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้ะบ๊ายบายนะคะคุณนะ อุ้ยสุดยอด